สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้มากันอีกแล้วดาวโจนส์วันที่สิบเอ็ดนะคะ คืนพรุ่งนี้นะคะ คืนพรุ่งนี้นะคะตอนนี้น่าจะเป็นให้คืน คืน วันแม่นี่ไม่ได้ให้นะคะ ก็จะหยุดที่ จะหยุดวันแม่นะคะ จะหยุดวันแม่อยู่ที่ สิบสองถึง สิบหกเลยนะคะกลับมาอีกทีนะคะ นะ นะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามมาวันนี้เลยนะคะเอาไปนะคะ เอาไปนะคะจัดไปงานวันแม่นะคะเอาเงินไปใช้วันแม่นะคะ สิบบนนะคะ สี่สามสองแปดหกเด่นๆนะคะสิบบนนะคะ นะ สิบบนเด่นๆนะคะกันนงกันเหนียว กันเหนียวเจาะไปให้แปดชุดนะคะ สองหกสามหกค่ะ สี่หกนะคะ สี่หกสี่สองค่ะ แปดห้าแปดสามนะคะ แปดห้าแปดสามกันเหนียวนะคะแปดสี่ แปดสี่แปดสองนะคะ จะมีกันอยู่สองตัวก็คือ สี่สามสี่สี่นะคะ กันเบิ้ลค่ะกันเบิ้ลสี่สามสี่สี่สามสามนะคะ สามสามสองสองนี่คือกันเบิ้ลนะคะ เลขที่น่าจะหนีมา ถ้าไม่หนีก็ตามนี้เลยนะคะ ก็จะ สามตัวก็จะให้อีกเจ็ดชุดนะคะ ศูนย์สามหกค่ะ ห้าสามหกนะคะ สี่แปดห้า สี่แปดห้าแปดสามหกค่ะ แปดสามหกสี่สามหกนะคะ สี่สามศูนย์ แล้วก็หกสี่ศูนย์นะคะ เลขสามตัวนะคะให้ เจ็ดชุดค่ะ นะ ตัวนี้ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ นะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะ นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ อ๋อสายรูดนะคะสายรูดวันนี้ สายรูดเนี่ยเราคิดว่ามันจะมาตัวนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ฟันสามนะคะ ฟันสามรองหกค่ะเพื่อนๆนะ ขอให้แตกนะคะวันนี้นะ มีเงินเที่ยว มีเงินไปให้แม่คุณแม่นะคะ กันนะคะ เฮงๆปังๆค่ะนะ ขอให้ได้ขอให้โรนบุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยค่ะ บ๊ายบาย